การแสดงแล้วนะครับผม
ครับผมขอบคุณโครงการดีๆนะครับจาก KFC Basket Search นะครับขอบคุณมากนะครับ อันนี้เป็นน้องฮักแพงนะครับ KFC Basket Search เดี๋ยวที่เวทีหลักนะครับเราจะมีกิจกรรมจากอีสาน Music Talent นะครับวันนี้เราจะมีการแสดงดนตรีอีก3โชว์นะครับ สำหรับเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2568 นะครับเดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับของเทศกาลนะครับ
คนหน่อยนะครับผม
อยู่กันมาตั้งแต่
ลูกสาวนะครับ
วันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนนะครับวันนี้ 6 กรกฎาคมนะครับวันที่ 9 นะครับโครงการดีๆนะครับจาก CA ขอนแก่นนะครับ แล้วก็
โอ้น้องๆนะครับแต่ละคนนะครับผม
ปีหน้าก็จะมาเจอกันในเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2569 นะครับช่วงเวลาใกล้เคียงกันนี้นะครับติดตามได้จากเพจ
แค่นั้นนะครับ
อีสาน Creative Festival นะครับ คืนนี้นะครับเดี๋ยวมี 3 การแสดงนะครับสักครู่เดียวครับขอ stage set สักครู่หนึ่งนะครับ
นะ อุ้ยตรงนี้เดี๋ยวถือได้อยู่บ่ถือได้อยู่ได้ครับพอดีพอดีถือแล้ว ไปนะครับ ที่บูธ KFC ลูก ตากล้องนะครับ
ช่างภาพจัดเลยครับเอาตรงไหนครับ
นี่จะมาบูธนะครับบูธผู้สนับสนุนหลักนะครับผม
หรือเดียวกัน เข้าไปข้างบนเลยก็ได้ไป
พี่ตากล้องนะครับ ไม่ครับ อยู่ม.ขอนแก่นครับ
โอเคครับมองกล้องนะครับ1 2 3โอเคครับ1 2 3
อยู่
ตัวนะครับ3 2 1 รูปนะครับ1 2 3
วิดีโอนะครับ
ขอบคุณกำลังใจทั้ง 7,200 กว่าท่านนะครับผม
ขออีกรอบหนึ่งครับ1 2 3
เขาลุกอยู่ ครับพ่อบ่าวสุรินทร์ครับผม
ไอเหงื่อแตกแล้ว
<laughs> มื้อนี้เต็มที่มากนะครับผมทีมงานนะครับ เต็มที่ทุกๆคนนะครับลูกๆทั้งนั้น
หนึ่งสองสาม อีกรูปครับ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ผู้ชายสี่คนที่ขอ แบบนี้หน่อยแล้วก็เทียงเข้าหาน้องขอ
ที่หนึ่งหน้ามา หันหน้าเข้าหาน้อง
ซื้อไว้ซื้อซื้อไว้ซื้อ
เข้าชิดกันอีกนิดนึงครับ หนึ่งสองสาม พี่ขอชิดกันกว่านี้อีกหน่อย โอเคเดี๋ยว หนึ่งสอง
ได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ๋อสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ไม่ครับเชิญเลยครับเชิญตามสบายเลยครับ
ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเนาะ
โอ้
จะถ่ายโปสเตอร์นะ
1 ชั่วโมงเต็มๆเนาะ
ทันให้ในด้วยครับ
เต็มที่มาก
แคปกระแจ้งรูปให้ด้วย
ยอมรับว่าทุกคนเต็มที่มากนะครับเบิ้งอยู่หน้าเวทีอุ้ยไอ เบิ้งเหงื่อไอนี่แหละพูดอะ
สวัสดีค่ะ
เต็มที่ทุก
เมื่อย
ทุกคนเลยนะครับ
แม่บอกว่าคือเต้นโซตายแทนแม่วะ
<laughs>
แม่บอกว่าคือเต้นโซตายแทนหลาแม่วะ
โอ้แต่ละคน
ชั่วโมงเดียวเป็นชั่วโมงเดียวจริงนะ เตี้ยเอาอีกยุติ
ยอดเมื่อว่ายอดผู้ชม 7,557 ท่าน
7,000เลยบอก
ไม่งั้น7,557 ท่าน
ต้องเมื่อยแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาเมื่อยกัน
ปังปังไปหนาปังปังไปหนาหมดกันไปนี่
ก็เสียงคนโสดหน่อยแล้ว
ของอะไร
เดี๋ยวจะเฝ้าเพิ่นสิสัมภาษณ์เนี่ยกันอยู่เออ
พัฒนาไปเรื่อยทุกซีซั่น พัฒนา
ปล่อยเลยปล่อยเลยผีมากเหรอ
เออ
ปล่อยเลย เดี๋ยวพี่จะปังมุกโชว์เลย
เอ้ยเลย
ตากล้องนะครับ
ดูแม่ก่อน
นี่นะครับ อ้ายนะครับ คือเก่าได้อ้ายคือเก่านะครับที่ อัปภาพอัปหยังแต่งตัวให้น้องนะครับอันใดบ่นี่ก็อ้ายแต่งเสริมเติมแต่งให้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม
ไอเกียงมาแล้ว
พี่นุกพี่นุก พี่นุกถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไปเพิ่นสัมภาษณ์น้องถ่ายรูปเพิ่นสัมภาษณ์ เออตอนน้องสัมภาษณ์
เอาวิดีโอดูรูป
เอาแล้วแต่ถามน้องเบิ่ง ได้เจอมันนะ
กล้องตัวไหนสัมภาษณ์
ฮะ น่าจะ นี่ว่าจะ
กล้องตัวไหนสัมภาษณ์
กล้องตัวนั้นเดี๋ยวตัวอ้ายสัมภาษณ์
เป็นศิลปินจากวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะอายุ18ปี วันนี้นะคะได้รับโอกาสจากทางบัคเก็ตเสิร์ชนะคะให้มา ทำการแสดงนะคะที่บูธงานของเราวันนี้ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างหลังจากแสดงแล้วเป็นความสุขมากเลย เราได้
รู้สึกดีใจค่ะขอบคุณทางบัคเก็ตเสิร์ชนะคะที่ไว้วางใจให้เด็กน้อยคนนี้ได้มาทำโชว์ความสามารถบนเวทีแห่งนี้
อยากถามหน่อยว่าแบบ ตอนนี้เราได้กินเสร็จแล้วได้แสดงแล้วแบบเฉิดฉายมากเลยหรือว่าความฝันของเรา ที่เรามีแบบว่า
ความฝันของหนูใช่ไหมคะก็คือเป็นอะไรก็ได้ค่ะขอแค่เป็นคนดีของสังคมแต่ว่ายังชื่นชอบกับ งานของนี้อยู่นะคะก็คือการเป็นศิลปินในวงหมอลำ
ถ้าอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆบัคเก็ตเสิร์ชที่อยู่ วงการร่วมกับเราที่เราที่ทำอะไรเจ๋งๆแบบนี้ได้
ก็อยากให้ทุกคนนะคะออกมาโชว์ความสามารถนะคะมีอะไรก็เวลาได้รับโอกาสก็อยากให้รับไว้แล้วก็ลองทำดูก่อนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
สวัสดีครับ
อยากให้เห็นป้ายบัคเก็ตเสิร์ชกับน้อง น้องอยู่คนเดียว
พ่อแม่แม่เห็นกันไหมครับ ชัดเจนมาก
แต่ว่ายังชื่นชอบกับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับการแสดงชุดต่อไปนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นดนตรีทดลองนะครับ
เคสวยหนึ่งสองสาม
หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า experimental music นะครับ เป็นการสร้างเอาดนตรีมาสร้างใช้เสียงสร้างบรรยากาศอย่างนั้นนะครับ จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์พิเศษ
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
ของ
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม
มือกีตาร์สองท่านนะครับ
กำลังใจนะครับผม
ทั้งสองคนเป็นคนอีสานนะครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจผม
อาจารย์ต้อมกับอาจารย์จักรวาลเป็นคนโคราช
สวัสดีครับ
นะครับ มี